คือ
ขอบัตรประชาชนนะครับ
เป็นข้อมูลส่วนตัวนะพี่บัตรประชาชนน่ะ
Yes, yes, yes,
พ่อมึงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Yes, yes, yes. And what about it? You want to be gay with us, nigga? Come here, nigga. You're next, nigga. Yeah.
โอ้โหไอสัตว์ 7K เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูจะโดนบินเพราะตะกี้เนี่ยไอ้เหี้ยกูบอกให้
กูสเกิร์ตอยู่ในเมืองหาแบบยาวๆโยกเป็นจังหวะเพราะผมชอบดึงดาวถ้าลงปากหลักผมแนะนำ startown
กิจใหม่มายังวะฟีฟ่า กิจอะไรอะ ยังอ่ะวันไหนวะ story ยังไม่จบครับเซิร์ฟแตก อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
น้องแค่หยิบเหล้าขึ้นมาโยโยไปตามเมโลดี้หมอตำรวจไม่ต้องห่วงเขาไม่เอเนจีโวสภาแล้วก็แกงยกให้เป็น legacy แต่ถ้าแค่ไม่พอใจ
ดีครับ 5 เดือนแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Town ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
แล้วไหนเป็นของกูบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยใช่นี้ป่าวะของกูเนี่ย อันนี้น่าใช่นะบวก3เกาะนี้ไม่ใช่ของกูปะ เอ้าเกาะของกู อันนี้ของกูหมดเลยปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่คนในแก๊ง ไม่มีรถ ยืมรถสักคันได้ไหมครับสุดหล่อ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อกูมาประชุมนี่หว่า
หมายถึงว่ารถไปพาวเหรอฮะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปส่งก็ได้ฮะ
เอาผมไม่มีรถครับ ขอยืมสักคัน
อ้าว น้องไม่มีรถเร็ว
คันนี้ไง
ครับ
คันเนี้ยคันเนี้ย
เดี๋ยวจะไปทำงานครับ
งั้นไปส่งกระดาษก็ได้ครับเดี๋ยวไปหายืมรถคนในกระดาษ
คันไหน
ไอ้ตอดเบอร์อะไรรู้ไหมครับ
เบอร์1150ครับ
ตอนหนึ่งนะโทรหามาก่อน
rebirthtv ทาแดง rebirthtv ทาแดง
ฮัลโหล
ไอ้กูบอกครับ
ขอโทษครับพี่
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
สวัสดีครับ
เออผมมาขายรถครับ
ลุงผมจำเสียงลุงได้สวัสดีครับลุง
<laughs> อยู่ไหนตอด
อยู่น้ำตกครับลุงลุงอยู่ไหนครับ
อยู่กระดาษกลาง
เดี๋ยวไปหาครับลุง
มึงส่งจีมาดิมึงส่งจีมาดิเดี๋ยวกูไปหาก็ได้กูมีรถ
เดี๋ยวผมไปหาลุงดีกว่าง่ายสุดเลย
โอเคโอเคโอเค
นะครับ
งับ ไปป้าไปส่ง
อันนี้รถใครอ่ะ ไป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 แล้ว
ไปส่งไหนครับ
ไม่รู้จะไปไหนผมจะยืมมอเตอร์ไซค์เขาของตำรวจอ่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ของตำรวจ
ไม่ใช่นี่มอไซค์ผม
เออไม่ใช่
ไปหาอะไรถ้า
เฮ้ย
โทษโทษครับโทษโทษโทษ
ตำรวจคนนั้นอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
อะไร
มอเตอร์ไซค์เขา
เอาเหรอโอเค
พี่จะไปไหน
มีเงินอยู่ด้วยว่ะไอ้สัตว์ ไปส่งพาวหน่อยดิ
ได้ครับพี่ได้
ไปดับเบิลเฮด
อันนี้ลุงเหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ยมาหาใครเนี่ยมาหาพี่ต๊อดเหรอ
ใช่แล้ว ได้ข่าวว่าไอ้ตอนมาอยู่แก๊งนี้แล้วเหรอ
ใช่
เอาแล้วเสียไม่ได้อ่ะ
เสียไม่ได้เดี๋ยว ให้พี่ต๊อดมาพักผ่อนที่นี่ก่อนเดี๋ยว
อ๋อ
เสียไม่ได้ให้เขารันก่อนนะครับพี่
เขารันเองเลยเหรอ
ให้พวกหัวก็มีอยู่ครับมันมีหัวหลายคน SMD อะ พี่ต๊อดออกมาพักก่อน
เฮ้ยลงไม่ได้อ่ะ
เอฟค้างก็ได้พี่
อ๋อโอเค
เจอกันครับลุง
เจอกัน
โอ้
ไม่ผิดคัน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 
ตัวร้ายเลย <laughs>
เชี่ยเบรกบูทไม่มันเลยอ่ะ ไม่มียาเด ไม่ยา เอ้ยว่าไซ ว่าไงตอด
ที่ไหนนะ
กระดาษกลางนี่ไง
เอาเหรอโอเคครับ
ใช่ใช่เฮ้ยสนใจเล่นทายหมวกไหมครับ แทงได้5 เท่าครับสนใจไหมทายหมวก ฮัลโหล สนใจเล่นทายหมวกไหมครับ คุยอยู่ใครวะเนี่ย
ลุงสวัสดีครับ
ว่าไงตอดตอดสนใจเล่นทายหมวกกับกูป่ะ
ท้ายหมวกเหรอได้ครับ
แทงได้5 เท่า
ไม่ใช่
แทงได้กี่เท่านะครับ
5 เท่า
หกได้ไหมลุง สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะได้6 เท่า 6 เท่าได้
พี่คะพาไปจอแคป
น้องรถพี่ไปเลยก็ได้น้อง พี่ตอนครับซ่อมรถเราเอง
แทงได้6 เท่ามีสีดำมีสีฟ้ามีสีเขียวมีสีเหลือง
เอาสีฟ้า 20,000
โอเค สีฟ้า20,000นะ โอเค สีดำ
เอาห้ารอบอะลุง
ห้ารอบพี่อะไรรอบเดียวเขาเล่นรอบเดียว
สีฟ้า เอา
1039เอาไปเลย จัดตาก่อนถึงจะแทงได้ โอเค
เอาสองสีได้ไหมลุง
ได้สีเดียวดิ5 6เท่านะ ถ้ามึงแทงหนึ่งในหกมึงก็ได้เงินดิ
เจ๊ทำอะไรเพื่อน
เอา
มาใครเนี่ยเพื่อน
สีฟ้าอีกรอบ
ติดไปอีกรอบ
20,000
สีเหลืองครับ
โดนอีกแล้วเฮีย
เนี่ยวิธีหาเงินกู
อะไรนะครับลุง
1039
ลุงมาคนเดียวเหรอเพื่อพี่ตีอะ
เซิร์ฟมันแตกอะเดมี story อยู่มีใครสนใจแทงหมวกไหมครับแทงหนึ่งได้5 เท่า
น้องแทงหมวกไหม งั้นเอาแดง 30,000
แดง 30,000
3 5 15โอ้โหเหลืออีกแล้ว
เหลือง <laughs> 1039
งั้นเอา แดงอีก 40,000
แดง40,000นะ
แดงดิ ฮะ
เหลือง
เอาดำ 50,000
ดำ 50,000นะ
5 6 5 30 30,000 300,000โอ้อันนี้อะไรเนี่ยครับ
ชมพู
ดำอีก 50,000
ดำ50,000
ออกรอบเดียวกำไรเลยแหละ เออเย้เย้ เย้
ปาตอนปะ
กระเป๋า874ครับ874ครับลุง
50,000
ขอบคุณครับ
ไปไหนเนี่ยมึงขับดิกูไม่รู้ไปไหน
เอามาไป
แล้วทำไมมึงอยู่แก๊งนี้อ่ะ
ก็มาเล่นกับพวกพี่เกตนะครับเดือนนึงมาเล่นเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเลยเหรอแล้วได้เล่นยัง
ใช่ ยังนะครับเดี๋ยวจะได้เล่นเร็วๆนี่แหละครับ
กับใครอ่ะ
ตอนนี้เห็นไดมอนด์เฮดมีปัญหากับ RR ครับ
เอาดี
ใช่ครับ ผมก็จะแข่งแล้วนะลุงอีกไม่กี่วันน่ะ
ก็รอดูอยู่เนี่ย แล้วมึงเปิดรับโต๊ะไหมฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ไม่เอาครับกลัวเหมือนกันแต่ก็ไว้ใจอาจจะมีแบบเปิดแบบ
เฮ้ย
OC กับ IC นิดหน่อยครับ
เอาแล้วอย่างงี้แข่งยังไงอ่ะหมายถึงแบบว่าเมืองไหนอ่ะ
เมืองนี้ครับเมืองนี้แข่งสองรอบ
สองรอบอะนะ โห
ใช่ครับ สายฟ้าก็น่าจะ ยุบแล้วครับน่าจะไม่ยุบหรอกพักสล็อต
อ่า
คุยกับสายฟ้าอยู่ครับเมื่อวานมันไม่น่าไหวมันก็น่าจะพักครับ
แล้วมึงมีเหตุผลอะไรมึงออกมาเนี่ยแค่พักเฉยๆไม่ใช่หรอกมั้ง
มีหลายอย่างครับลุงเหตุผล
อะไรวะ
ก็ผมมีจุดประสงค์ของผมอยู่ด้วยแล้วก็มัน พูดกับลุงเลยแล้วกัน
ว่ามา
ก็คือตอนแรกอะผมก็จะไปตีไอ้สายฟ้าแต่ไอ้สายฟ้ามันไปตีกับ
อืม
SMD ก่อน SMD ตอนนั้นมันไม่พร้อมของอะไรมันก็แทบไม่มีตอนนั้นอะมันอยู่ในฟาร์ม
อ่า อ่า อืม
ก็โดนมันซื้อเรื่อง
อืม อืม
ใช่มันก็ไปตีกับ AMD เพื่อเอา protect ก่อน
อืม
พอ protect เสร็จปุ๊บมันตีเสร็จมันก็ชิ่งหนีเลยตอนแรกผมว่าจะกดมันยาวๆเลยอะ
อ่า
ใช่ครับ ที่ไม่อยู่ไดมอนด์เฮดก็อยากไปตีกับไอ้ฟ้านี่แหละ
เอาเหรออ่ะแล้วมึงไม่เอาแก๊งมึงตีอ่ะ
อะไรนะครับ
ไม่เอาแก๊งมึงตีอ่ะ
ผมถามปุ๊บผมถามของน้องๆไปคนที่เก็บคลังบอกว่าของเกาะเหลือ2-3 พันน้องอยู่ในเพจฟาร์มถ้าไปตีมันก็ยังลดอยู่ลดอยู่
อ่า
ใช่แล้วก็เหมาะเจาะกับที่เขามีปัญหากับไดมอนด์เฮดด้วยไงครับ
อ่า
ผมก็มาเล่นกันกับไดมอนด์เฮด
อ๋อก็คือแก๊งมึงไปฟาร์ม
ใช่ ใช่ครับ
23,000ตัวไม่พอเหรอวะ
โหลุงเอาตรงนะ ที่เนี่ยเล่น story รอบนึงอะ เกาะ5,000อะ50ใบยังไม่ได้เลย
โหเฮียทำไมมันใช้เอามันรีกันเยอะ
โอ้มันส่วนใหญ่ แบบตัวหลุดอย่างเงี้ยมันไปหลุดหนึ่งตัวมันก็ปั๊มเกาะเพื่อสู้กับเขาอะไรก็หมดแล้ว
ไอ้เฮีย
fight ใหญ่มันอาจจะหมดน้อยอยู่ลุงแต่ว่า fight เล็กอะแบบ15 15อย่างเงี้ย กระสุนอะหนักครับที่นี่เน้นปืนเป็นหลักครับ
ดีครับ
อ๋อ
ขนาดคนที่เก่งๆอะครับคนลุงฟังดีๆนะคนที่เก่งๆอะในแก๊งผมอะยังต้องหนีตัวปืนเลยที่เขาเล่นไม่เก่งอะ
อืม อ่าอ่า
ใช่
มันเปื่อยจริงนะเว่าถ้าไม่มียากัน taser อะโดนยิงทีถ้าไม่ได้เล่นเลยนะ
การยากัน taser ยากันตันน่ะเหรอครับลุง
ยากันตันเออยากันตันนั่นแหละ เวลากูโดนน่ะแทบไม่ได้เล่นเลยอะ แต่ที่นี่มันมีแล้วนี่ใช่ป่ะแต่ยังไม่ได้เอาลง
ยาอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับผมไม่รู้หลังบ้านไง เขาไม่เคยบอกอะไรผมเลยผมกลัวเขากลัวผมเอามาพูด
อ๋อจริงๆก็พูดได้เอามาบอกพูดได้ไม่เท่ากับเหมือน spoil ในเมืองไปอย่างหนึ่งก็ได้
สปอร์ตถ้าอย่างนั้นก็ GDB กำลังจะอัปเกรดครับ
อ๋อ
ผมก็หาซื้อ GDB ทิ้งเอาไว้อยู่ เป็นรถไอ้กาชา แต่พาไปดูบ้านครับบ้านเวล3อัปเกรดบ้าน
มึงไม่เล่นไอ้ดอกบอยไอ้ดอกมาเนี่ย
ไอ้ดอกส่วนใหญ่ไดมอนด์เฮดไม่มันไม่มีใครไปยุ่งครับ
โอ้ยเหี้ย เอาจัด
ใช่ อ่ะใช่ครับแต่SMD ก็ไม่มีใครไปเหมือนกันลูกหนึ่ง
ตอนนี้ใครคุมอยู่ไอ้หมึกเหรอ
หมึกครับใช่หมึก เห็นว่าหมึกจะออกไปทำกากีนังครับจะไปทำกากีนัง
อย่างนี้คนก็ออกตามไปเยอะเลยถ้ากันอะ
ก็ไม่รู้ครับประมาณเกือบ10คนได้มั้งครับที่จะออก
โห
เกือบ10คนเพราะว่าผมก็น่าจะบอกน้องๆแหละว่าต้องมีคนไปช่วยหมึกอยู่แล้วครับ
น่ะ
อย่างนั้นอ่ะเพราะหมึกไปมันต้องเริ่มใหม่หมดเลยหมึกมันจะเล่นแบบชิวๆแล้วไงครับแบบ
น่ะ น่ะ
มาช่วยยืนแก๊งอะไรอย่างเงี้ยในเมืองไว้
ทำไมวะไอ้หมึกมาทำกินอ่ะไอ้หมึกอยู่ที่นี่ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ให้ในเมือง มันโดนล้ำด้วยครับทั้งข้างนอกข้างในอย่างเงี้ย
โอ้กระจอก
แล้วมันอีกอย่างมัน
โดนรับอ่ะ
นอกมัน ผมบางทีแบบผมโดนล้ำผมก็มีงอมนะแต่ผมก็แบบโนสนอะแบนออกไปเลย
น่ะ อ่า โดนลำเรื่องไร้สาระไอ้เหี้ยเฉยๆแต่ไม่น่าออกนะไอ้มึกอ่ะ
ต้องยังไม่รู้เหมือนกันครับตอนนั้นเห็นน้องคุยกับน้องแค่ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า
มึงไปคุยมันก็ไม่ออกแล้ว พูดตรงๆ ถ้ามึงไปคุยอ่ะ
แต่มันคุยแต่น้องมันบอกมันคุยแผนกับคนชื่อสกอตไว้ครับสกอตเพื่อนผมเนี่ย
อ่า
ลุงไม่น่ารู้จักหรอกมั้งคนชื่อสกอต
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวผมพามาดูบ้าน เขาของเข้ามาใหม่
อุ้ยเหี้ยสวยว่ะ บ้านใหญ่จัด แล้วบ้านนี้มันเป็นพื้นที่เลเวลปะ
ไม่ใช่เรเบลครับลุงไม่น่าใช่ครับ อันนี้นี่โต๊ะครับอยู่นี่ลุง
อ๋อ
เห็นไหมซ้ายมือ
เห็น
ไออันแรกคือ ยากัน stun นะครับแบบ
อ้าว
ไม่ใช่ taser แบบสมมติ
อ้าวมึง อ่ะ กี่นาที
ยิงแล้วยิงไม่เข้าครับ
อ่า
แต่ถ้ายิงโดนอะเวลาจาก1 นาทีมันจะลดเหลือประมาณลดทีละกี่วิไม่รู้อะถ้าปืนยิงอะ
อ๋อ โหงั้นก็ศาสตร์แบบแป๊บเดียวอะดิถ้าอย่างนั้นอะ
หนึ่ง พกได้แค่คนละหนึ่ง
โห
Speed Red Bull เนี่ย ก็คือยาวิ่งครับ
อ่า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 
เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันครับ ใช้เงินแดงเงินทองในการ craft 100 ต้องแบบ
zero point คืออะไรอะ zero point อะ
zero point คล้ายๆแบบวางไม่ให้รถชนไงครับ แบบรถเข้าไม่ได้อะรถพังอะ
อ๋อ
ถ้าอยู่ในวงอะ
EMP
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเค
ส่วนฝั่งนี้ก็น่าจะเป็น
แล้ววอลเนี่ยวอลมันใช้ได้ครั้งหนึ่งเหรอ
ฝั่งนี้ไม่ได้ว่ะ วอลเหรอถ้าเอ๋อก็ไม่หายเอ้ยถ้าเอ๋อ ก็ไม่หายครับเพราะว่ามันมีบัตรประกันมันหายแหละถ้าไม่มีบัตรประกันก็หายก็ต้องทำใหม่ครับ
อ่า อ๋อโอเคโอเค
นี่ส่วนลุงมันดูตรงนี้ได้ไหม เข้ากดคลิกเข้ามาดูได้ไหมครับ
ไม่ได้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 แต่อ๋อมันเป็นมันให้เขาแก๊งเองเลยเหรอ
กดตัวอี มันจะมี เห็นไหม อัพเวลอะครับเห็นใช่ครับมันเป็นระบบแบบ
ไม่แล้วสล็อต เอ้ยเจ๋งว่ะ
สมมุติว่าลุงเลขอะไรผมก็เอาลุงเพิ่มสล็อตได้เลยไม่ต้องมาถึงมาตรงนี้เลยแค่เข้าให้หัว
เอาแล้ว ไอ้นั่นเสียอะไรอ่ะ
อันไหนครับ
แล้วสมมติไอ้คนที่จะเข้าอ่ะต้องเสียอะไร
ไม่ต้องเสียครับลุงไม่ต้องเสียก็คือเข้าได้เลย
อ่ะก็สมมติเข้าออกเข้าออกไม่มี delay เลยอะเหรอ
ใช่ครับเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มชื่อเข้าบ้านเฉยๆครับไม่ได้ออกแก๊งเข้าแก๊งครับมันไม่เกี่ยวคนละอย่างกันอันนี้เพิ่มแค่เข้าบ้านครับ รายชื่อในบ้านไม่ต้องดีเลยไม่ต้องอะไร
อ๋อกูสามารถเช็คได้ด้วย
ใช่ครับเอาออกก็เอาออกตรงนี้ได้เลยแค่คลิกออกอย่างเงี้ย
อ๋อเฮ้ยเจ๋ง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 
ลุงไม่ต้องมายืนอยู่ตรงนี้ผมก็เอาลุงเข้าบ้านได้ถ้าลุงเข้าแก๊งแล้วนะลุงอยู่หน้าแลนผมก็เอาลุงเข้าได้
อ๋อ แล้วมันจะไม่มีปัญหาสมมติแบบว่ากูจะตีแก๊งนี้เอาคนแก๊งนั้นมาช่วยเอาแก๊งนั้นมาช่วยนู่นนี่นั่นมันจะไม่มีปัญหาเหรอ
มัน ไม่ มันไม่มีครับลุงสุดท้ายแล้วอะถ้าลุงออกแก๊งไปผมก็เอารายชื่อลุงออกจากบ้าน อันนี้มันเป็นบ้านเฉยๆลุงไม่เกี่ยวกับแก๊ง เป็นบ้านนี่เฉยครับกุญแจบ้านเขาเรียกว่ากุญแจบ้าน
อ๋อกุญแจบ้านโอเคโอเคโอเคไม่ใช่แก๊ง
ใช่ครับมันเป็นกุญแจบ้าน
สมมติถ้าจะออกแก๊งก็มีติดขูดงคูดาวเสียเหรียญเข้ากงเข้าแก๊งถูกต้องไหม
ใช่ใช่ใช่เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
อ๋อโอเคโอเคโอเค get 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 โอเคตกใจเลย
อันนี้นี่ลุงดู level up นี่
เห็นแล้วของอย่างบ้าอะไรเฮีย
มีฮอด้วยนะ
อ๋อก็คือจะมีฮอด้วยถ้าอัพไปเนี้ย
ใช่ครับเวล5น่าจะเป็นฮอ เห็นเฮียหมัดบอกว่ามีฮอเห็นไหม เฮลิคอปเตอร์ sniper
อุ้ย sniper คือเฮียอะไรอ่ะ sniper taser เหรอ stun เหรอ
น่าจะยิงไกลอะครับแบบว่ายิงแบบบนเขาอะไรได้หมดเลย
โอ้โห
มันทำมา ยิงฮอได้อะไรได้แต่เอาไปเล่นส่งไปเล่นสไปไม่ได้นะครับยิงได้แค่บ้าน
อ๋อ โอเคอ๋ออ๋อยิงแค่ในบ้านเขตบ้าน
น่าจะประมาณนั้นใช่ครับใช่
โอ้ยเจ๋ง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 ว่ะ
นั่นแหละครับมันก็ไม่มีอะไรแล้วมีประมาณนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นใน AirDrop
ของ
เพื่อเอา
ของกูหมดแล้วอะกาชามายังอะ
ของอัพบ้าน ของลุงหมดเหรอลุงมีเงินติดตัวไหมล่ะ
ไม่ใช่กูจะเติมขึ้นปืนไง
โอ้ลุงก็มีแล้วนี่
แม่งกูมีปืนบวกสาม กับบวกสี่
กาชาเหรอกาชาน่าจะมันภายไม่น่าจะเดือนนี้มั้งครับ